สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวัยรุ่นสร้างนี้นะครับ นี่ครับ อยู่กันสองทีมงานครับ โชคสมฤทธิ์กับเจริญสุขครับ แต่ว่าเจริญสุขเขาจะออกตัวก่อนครับนี่ ใส่ดินเต็มแล้วครับ นี่ครับ โชว์แรงของทีมงานครับ ไปแล้วครับเที่ยวแรกครับนี่ครับดูดิครับ โอ้แรงแรง ไปแล้วครับเที่ยวแรกครับ ลองทางก่อนนะ อยู่กับโกเบครับ20โกเบ200บ่พี่น้องเนี่ยคงขี่ขึ้นหน่อยเถอะ มันก็บ่รู้ใจกันเลย ทางด้านทีมงานโชคสมฤทธิ์ก็ ทำทางอยู่นะครับ ยังไม่เริ่มงานเลยครับนี่ นี่ก็เที่ยวสองนะครับ อยู่ที่บ้านวังม่วงนะบ้านนนนำค้ำกันเขาว่า ทีมงานนี้ก็วิ่งกัน3คันครับ นี่ครับอยู่กับ L47 คันหนึ่งครับรถไถ แล้ว ไปกี่ ดูเดียว เอา เสียจังหวะเลยครับรถไถดับ แล้ว โกเบครับรุ่น6นะ <laughs> มา อีสู115นะ ไปแล้ว นี่ เอาครับเสียก็ทำอะไรครับนี่ นี่ครับรถทางด้านรถเสียตี้ครับเที่ยวแรกครับไหวเปล่าครับไหวเปล่า ลองทางเที่ยวแรกครับโอ้โห115อยู่แน่นอนครับ ไม่รอดแน่นอนครับผมว่า โอ้แรงครับ โอ้หลอดเว้ย ครับเที่ยวแรกครับใส่เยอะๆครับ ดินสวยๆ นี่ครับ
ไม่อย่างไม่ยังมัน
เต็มละ แป๊บเดียวเต็มครับซานี่เอาครับ มาใส่สโลนะ นี่ครับสโลครับ คุณไม่ เสียก็ใส่ประหุ่นไม่พี่น้องนะ นี่ ฮะ มา ช่องคลอดครับ ช่องคลอด ไปแล้วครับหนึ่งบุ้งกีครับ นะฮะ นะฮะนะฮะ นี่ครับสองบุ้งกีครับ ปั๊บโอ้ SY 2154สามบุ้งกีครับโอ้เซฟแบบผมเลยนะ สามบุ้งกีนะครับ สี่ครับ โอ้สี่บุ้งกีเป็นปีหลีเลย เอาป่ะนี่เอาสี่ครึ่งในหัวหน้ากลาง โอ้หัวหน้ากลางแชมป์ครับสี่ครึ่งครับนี่ครับ ไปแล้ว สี่บุ้งกีครึ่งครับ จะบ้านนอกหลายแบบเต็ม เอาเลย โอ้อย่างคือวันนะวะ โอ้มาบมูบมาบมูบมาบมูบมาบ เสียงยังวะ ฮะ ฮะ เสียงยังวะ แล้ว เสียตั้ม อันนี้รอบเร็วนะ นะฮะ รถสวยๆจากอุพลมช่างนะ ใช้งานมาก็ปีกว่าแล้วครับคันนี้ ยังสวยอยู่เลย แป๊บเดียวเต็มครับรถหกล้อก็จะหมดแล้วครับ เรียบร้อย ดูสิว่ารอบเร็วเป็นไงครับออกตัวครับ ไอ้ต้องเร่งแห้งนะ เอาละตามเอ้ยบ้านนอกเลยตามเอ้ย บ้านนอกหลายบ้านนอกหลาย ดำขยะลงก่อน ก็ไปดำไปดำมีพูดรถ อยู่กับหกล้อคันใหม่นะอันนี้ ประมาณ1 อาทิตย์ ทิ้งท้ายกันด้วยรถคันนี้นะครับผมคันใหม่ คงจะหมดแล้วครับรถ วันนี้ก็ท้องฟ้าก็มืดครึ้มนะพี่น้อง เหมือนจะตกอีกเลย คันนี้ออกมาอู่สุนทรนะครับนี่ สุนทรการช่าง ที่ทางพาดชุมพลบุรีครับ ซื้อมาในราคา48ครับเอกสารอินไว้นะพี่น้อง ไม่มีเล่มทะเบียน ตอนนี้เถ้าแก่กำลังทำเรื่องทำทะเบียนอยู่ครับ ไม่รู้ว่าเท่าไหร่ สีบุ้งกีครึ่งครับกับบุ้งกีใหญ่ๆ 0.93 นี่ครับเต็มแล้วพอแล้ว สบายสบายคันนี้ครับสบายสบาย โอ้โห เต็มกล่องเลย อ้ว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  แล้วขอบคุณครับที่เข้ามาติดตามรับชมเอ้าดับแล้ว ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม ช่องวัยรุ่นสร้างนี่นะ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ ดับสองเที่ยวครับพี่น้องเอ้ย